ใบงานที่ สามจุดหนึ่ง นะครับของม สี่ ไอโซเมตริก นะครับ ครูกำหนดให้ช่องละหนึ่งเซนนะครับ เพราะฉะนั้นหนูต้องวัดจากแปลนเอานะว่ามันช่องเท่าไหร่ ให้เขียนแปลนก่อนแล้วค่อยไปวาดรูปฉายมา มาดูที่ข้อหนึ่งถึงสาม ลากเส้นฉายขึ้นมาสูงสามเซน เอียงสามสิบองศา ซ้ายสามเซน ขวาสามเซน ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม กำหนด front กับ side มาให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะ แล้วลองลากตามครู front ครูเป็นลักษณะนี้ side ครูเป็นลักษณะนี้ ดูจากแปลนแล้วลองจินตนาการดูนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแรกจะเป็นลักษณะของตัว L แบบนี้ อ่ะ ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ ตีสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วมันจะง่ายขึ้นแล้วเราค่อยมานั่งไล่ลบทีหลัง ต่อไปข้อที่สอง เขียน Top View Front View Side View ถ้ามีอยู่แล้วก็ดีครับ แต่นี่ครูยังไม่มีนะครูก็เลยต้องเขียนใหม่ อ่ะ Top เป็นลักษณะนี้ ส่วน Front เป็นลักษณะประมาณนี้ กำหนดให้ช่องละหนึ่งเซน เพราะฉะนั้นหนูเขียนกำกับไว้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยยาวกี่เซน สูงกี่เซน กว้างกี่เซน เป็นลักษณะนี้ เหมือนเดิมครับ ครูจะตีสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน สูงสาม ยาวสาม ใครมีไม้บรรทัดให้ตัดกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยมเอา แล้วกำหนด front กับ side มานะครับ ตัวข้างบนเป็น top อยู่แล้วอัตโนมัติ ไม่มีไม้บรรทัดให้ตัดกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยมจะกี่องศาก็ได้นะครับ อนุโลมให้ อ่ะ side เป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ครูทำเป็นเส้นปะมาก่อน เพราะว่ายังไม่ชัวร์ว่ามันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ส่วน front นะครับ front เป็นลักษณะเส้นประมาณนี้ ลากไปเลยครับ คร่าวๆนะ เดี๋ยวเราค่อยลบ อย่าเพิ่งใช้เส้นให้มันเข้ม ทีนี้มาดู front front เขาบอกว่ามีตัวยาวหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวสั้นหนึ่งตัว เขียนตามไปเลย อ่ะ ทีนี้ลากเส้นเฉียงมานะครับ ดูจาก side side เขาบอกว่ามันสูงแค่นี้ เสร็จแล้วลากเส้นฉากลงมา กี่เซนก็นับจากแปลนเอานะ อ่ะ แล้วก็ลากเส้นฉากนอนไปนี้ไม่ต้องสนใจเส้นนี้ นะครับ อ่ะ มันเหลือมุมว่างใช่ไหม ตีมันเข้าไปเลยครับ เข้าไปหามุม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะนี้ ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออก นะครับ แล้วทุกอย่างก็จบ สูงสาม ยาวสาม ตรงไหนต้องลึกเท่าไหร่ หนูต้อง นับจากช่องเอานะครับ ต่อไปข้อที่สามเหมือนเดิม เขียน top view side view แล้วก็ front view จะสังเกตว่า top กับ side ครูจะ ตรงกันนะครับ แล้วก็ side กับ front ก็ใช้เส้นระนาบแนวนอนเดียวกัน เขียนแปลนมาก่อนแล้วค่อยวาดรูปฉายนะ เขียนแปลนมาก่อนแล้ววาดรูปฉายเหมือนเดิมครับครูจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อน แต่ไม่จำเป็น แต่ขึ้นมาก่อนก็ดีนะครับ มันจะได้แม่น ลากมาก่อนเลย ลาก top มาก่อนเลย หนูจะทำอะไรก่อนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง top ก่อน หรือว่า side front ก่อน เส้นปะหมายความว่าครูต้องลากมา เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เส้นจริงนะ หนูลากมาคร่าวๆก่อน อ่ะ ตีให้มันเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อน ตรงนั้นมันมีช่องว่างเห็นไหมครับ เส้นสีม่วงที่ครูเขียนไว้ในแปลนอะ เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนั้นจะหายไป อ่ะ เส้นสีเขียวนี่คือเส้นที่เราจะใช้อะ ลากสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมา สูงหนึ่งเซน กว้างหนึ่งเซน อีก อีกตัวหนึ่งครับ สูงหนึ่งเซน กว้างหนึ่งเซนเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งสูงหนึ่งเซน กว้างหนึ่งเซน ในส่วนของ side นะ front ก็ทำเหมือนกันครับ สังเกตว่า front กับ side มันแบบเดียวกันเป๊ะ แค่สลับด้าน แค่นี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเล็กสามตัวมันจะสูงช่องละหนึ่งเซน หนึ่งเซน พอมันครบสามตัวปุ๊บ มันก็จะเท่ากับสามเซนพอดี แค่นี้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตัดเส้นแล้วก็ลบเส้นที่ไม่ใช้ออกได้เลย ทีนี้ข้อสี่กับห้า มีข้อหกข้อเดียวนะครับที่พิเศษอยู่ ข้อสี่ก็ให้แปลน front side มาแล้ว หนูก็กำหนดเลย front อยู่ตรงไหน side อยู่ตรงไหน ครูจะเริ่มจากตรงกลาง เฉียงไปทาง front สามเซน ขวาสามเซน แล้วทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เสร็จแล้วขึ้นเสาตรงกลางขึ้นมานะครับ สูงสองเซน นับเอาจาก side ว่ามันต้องสูงเท่าไหร่นะ อ่ะ ตีสี ทีนี้มันจะมีสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นมานะครับ คือเส้นสีน้ำเงิน มันก็จะเป็นลักษณะนี้ วาดสี่เหลี่ยมข้างล่าง วาดสี่เหลี่ยมตรงกลาง แล้วก็ลากเสาตรงกลางขึ้นมาหนึ่งเสา แล้วก็แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาเลย ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ข้อสี่น่าจะพอได้อยู่นะ แล้วลบเส้นที่ไม่ใช้ออก เราจะไม่ได้ใช้วิธีสี่เหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ ต่อไปข้อห้า เขียนแปลน front side มาก่อน ทุกข้อนะครับ เขียนมาก่อนเลยทุกข้อ แปลน front side top อะไรครับ top กับแปลนก็ใช้ตัวเดียวกัน เขียนมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจ อันนี้ครูหมายถึงว่าแปลนครูอยู่ฝั่งซ้ายครูจะวาดรูปขวา แต่ถ้าแปลนอยู่ฝั่งขวาครูจะวาดซ้ายนะครับ โดยให้มันเป็นตัว L หันหน้าเข้าหารูปที่เราจะฉาย วาดมาเลยครับ แปลน front แล้วก็ side นะครับ ให้เรียบร้อย โดยให้เส้นมันเชื่อมต่อกัน อ่ะ เหมือนเดิม รอบนี้ทำวิธีสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้ครูจะเพิ่มเส้นเขียวขึ้นมา มันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะดูละเอียดขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วกำหนด front กับ side มาเลย Side เขาบอกว่าเขาวาดมาลักษณะนี้ แต่เราต้องดูสามอย่างประกอบกันนะ แต่ร่างมาก่อนได้ครับ ร่างมาก่อนได้ แต่เราต้องดูสามอย่างประกอบกัน เส้นส้มคือ top เนาะที่ครูทำมา อันนี้เริ่มเอาจริงแล้วนะครับ ลองร่างตามได้เลย ร่างเบาๆ เพราะเดี๋ยวเราต้องลบ top เขาเป็นอย่างนี้ ส่วน side side เขาบอกว่าเขาเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับ ลักษณะประมาณนั้น อันนี้ครูสลับด้านแปลน front side ผิดไปหน่อยนะครับ อ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นลักษณะนี้ บอกแล้วอย่าเพิ่งร่างแรงๆนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องลบ อ่ะทีนี้ เดินเส้นตามได้เลยนะครับ เห็นไหมว่าเรากำหนดช่องละเอียดนะครับ มันจะได้นับง่าย แต่แค่อย่าไปตาลายกับมัน ลากเส้นฉากขึ้นมานะครับสำหรับ side หน้าสูงสองเซนกว้างสองเซนแล้วก็มีช่องเล็กข้างบนที่สูงอีกหนึ่งเซนนะครับ รวมกันเป็นสามตัว front ก็เหมือนกันนะครับ กว้างสามเซนแล้วก็ลึกเข้าไปสองเซนเสร็จแล้วมุมยอดบนลากเส้นฉากขึ้นมา แล้วจะมีกล่องเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกล่อง เพราะฉะนั้นข้อที่ห้ามันจะเป็นลักษณะนี้ทำสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่ช่องเขียวมาก่อนแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับทำได้กับทุกอย่างนะ ทุกอย่างเลย แล้วก็ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ใช้ออกได้เลย ส่วนข้อหกเขาจะมีความพิเศษหน่อยนะครับ ข้อหกเขาจะมีความพิเศษหน่อยนะ นับช่องเอานะครับว่ามันเท่าไหร่เนาะในแปลนมันบอกว่าสี่คูณห้าหมายความว่าเขาจะสูงสี่แล้วก็เขาจะกว้างห้านะครับ เอ้ยไม่ใช่กว้างสี่ยาวห้าเพราะในแปลนกำหนดความสูงไม่ได้กำความสูงจะอยู่ที่ไซส์แล้วก็ front วาดแปลนตามนี้มานะครับแต่รอบนี้ครูจะเริ่มขึ้นจากเส้นซ้ายสุดก่อนนะครับ เขียนเลขกำกับไว้เลยครับว่ามันสูงเท่าไหร่กี่เซนอะไรกี่เซน อย่าลืมเว้นพื้นที่ไว้ด้วยนะครับ ว่าพื้นที่เราต้องเว้นเอาไว้เท่าไหร่อ่ะครูกำหนด front ให้มาจากนี่ side ให้มาจากนี่ เว้นพื้นที่ให้เยอะกว่าเดิมนะ เพราะมันกว้างแล้วก็ยาวกว่าเพื่อน เนี่ยพยายามให้ชิดซ้ายเอาไว้ ถ้าใครเขียนไม่พอให้วาดรูปฉายมาข้างหลังแล้วเขียนกำกับมาให้ครูอ่ะเขียน front มาเลยตามที่แบบเขาบอกมานะครับ สูงเท่าไหร่หนูก็นับจากช่องเอา ส่วนไซส์จะเป็นลักษณะนี้ แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่เส้นจริงนะครับ ก็เลยให้เขียนคร่าวๆมาก่อนเนาะทั้งหมดยังไม่ใช่เส้นจริงอ่ะเส้นน้ำเงินนะครับ เริ่มเป็นเส้นจริงแล้ว ลึกเข้าไปหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็สูงขึ้นไปอีก ลากเส้นมาปุ๊บ แล้วก็เฉียงลงมานะครับ จากมุมยอดบนให้ชนกับมุมนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะสีเขียวที่ครูขีดไว้เมื่อกี้ เสร็จเรียบร้อย